ครับสวัสดีครับ นี่คือโครง ที่ลูกค้าส่งมาทำจากจังหวัดต่างๆนะ จังหวัดต่างๆ ส่วนใหญ่โครงพวกนี้จะยกเครื่องขึ้นหมดเลย ยกเครื่องขึ้น เค อาร์ Victor จะแอนท้ายเพื่อความสวยงามรถท้องสูงแล้วก็รถจะดูแบนสวยนะอันนี้เซวิโก้ก็ยกเครื่องขึ้นหมดทั้งหมดเนี่ยยกเครื่องขึ้นเลยเนี่ยเตรียมตัวกลับบ้านแล้วเดี๋ยวรอทำสีก่อนส่งกลับบ้านลูกค้าไปประกอบหล่อเลยไม่ต้องมานั่งพะวงนะว่าสงสัยว่าเอ้ย เราย่อแล้วทำแล้วมันจะออกมาเป็นไงประกอบเป็นไงทรงมันอัตโนมัติเลยมันอยู่ที่ผมทำออกไปแล้วทรงจะสวยทันทีเลยไปประกอบง่ายๆ ลูกค้าเองก็ประกอบได้เท่าแค่มีเครื่องมือในบ้านแค่นั้นเอง เนี่ยกับชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยเราเตรียมแล้วอะไรแล้วและอันนี้อีกอันหนึ่ง อันนี้ของคุณซื้อเขาเอาไปแล้วขึ้นไปแล้วฝาเครื่องแล้วก็นี่มาจากเอาตามนี้อย่างที่บอก เค อาร์ ยกเครื่องขึ้น แล้วก็แอนท้าย เซวิโก้ยกเครื่องขึ้นทำหูใหม่อะไรใหม่ทรงสวยอัตโนมัติถ้าอยากได้รถสวยๆส่งมาทำไม่ต้องมานั่งพะวงว่าจะเป็นยังไงเราจินตนาการให้แล้วโอเคครับ